มวยมันช่องแปดครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งครับ
นักชกวัย สิบเจ็ด ปีครับ
นี่เป็นคู่แรกนะครับของวันนี้
ห้าไฟที่สู้ชนะถึง ยี่สิบสาม ครับ สายบูพันระห่ำอาเมียร์ฮาเซน ดามาเด
หนุ่มเปอร์เซียจากอิหร่านครับ อาเมียร์ฮอสเซน ดาไมนีนักสู้วัยแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้นเองครับ
ชื่อเหนือชั้นมาเหนือเมฆครับเขาก็คือเหนือเมฆป๋องเซเว่นฟาร์ม หนุ่มเมืองลับแลครับจังหวัดอุตรดิตถ์วัยยี่สิบแปดปีโอ้โห
มวยพันดุจากจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ เมืองลับแล
อายุมากกว่าทางด้านของอาเมร์เซนพอสมควรเลยครับสิบเอ็ดปี
มุมแดงครับเหนือเมฆปองเซเว่นฟาร์ม from Thailand และ
เนี่ยครับเปรียบเทียบกันดูครับยี่สิบแปดกับสิบเจ็ดต่างกันสิบเอ็ดปีครับแต่ส่วนสูงสิครับ โอ้โหหนุ่มอิหร่านนี่สูงกว่าสิบเอ็ดเซนครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองกับหนึ่งร้อยแปดสิบสาม โอ้โหแต่ประสบการณ์แน่นอนว่าเหนือเมฆเนี่ยเหนือกว่าเยอะครับโอ้แต่รูปร่างกับความสดเนี่ยสิครับ
ก็ต้องค่อยๆเซาะเลาะเล็มไปเรื่อยๆครับเตะขาไปก่อนเลยครับเหนือเมฆมวยสูงๆแบบนี้ต้องเจาะล่าง แต่จะไปเจาะง่ายๆนี่อาเมียร์ฮอสเซนก็คงจะไม่ยอมเลยครับ
โอ้
มาแล้วครับหนึ่งสอง
โหเห็นชัดเลยครับว่าแขนอาเมียร์ฮอสเซนเนี่ยยาวกว่าครับ โอ้เหนือเมฆนี่ต้องวางแผนรัดกุมดีๆเลยครับ
โอ้ดูมุมนี้นี่ตัวเล็กกว่าเลยครับ ถีบครับถีบทำลายจังหวะอาศัยลูกถีบ แต่อาเมียร์ฮอสเซนนี่ก็ขยันเดินจริงๆ
เอ้าหมัดอ่าดีครับเหนือเมฆ หมัดแล้วก็ตามด้วยแข้งนะครับเอ้าบังแข้งได้ด้วยครับ โอ้โหแข้งขวา แต่โดนสวนด้วยหมัดครับอย่างเงี้ยครับต้องระวังครับเหนือเมฆเวลาเตะแล้วหน้าอย่าเปิดครับ
เปิดนี่อาเมียร์ฮอสเซนนี่พร้อมจะสวนทันที
บ่อยครั้งครับนักมวยไทยเตะแล้วเนี่ยครับกาดตกนะครับ เตะเขาว่าสวยครับแต่กาดตกนี่มันจะโดนหมัดสวนครับ
ฮุกซ้ายได้เตรียมรอท่าไว้อยู่แล้วนะครับอาเมียร์ฮอสเซน
อืมหนึ่งสองไม่ถึงโอ้ยโดนแข้งขวาของเหนือเมฆแล้วครับโอ้ยสาวหมัดเข้ามา
พอเวลาโดนนี่เอาคืนนี่โอ้โหทันทีทันควันแล้วก็เอาคืนเยอะซะด้วยนะครับอาเมียร์ฮอสเซน นี่ปล้ำลองแขนประลองกำลังกันนะครับ
อ่ะ วงในครับก็ยังไม่มีอะไรครับ หวดแม่ไม่ถึงครับติดบังครับเหนือเมฆ
ติดบังนะครับแข้งขวา เหมือนว่าจะเริ่มอ่านทิศทางออกแล้วครับอาเมียร์ฮอสเซน
อุ้ยต้องระวังครับ ตบขวาแล้วต่อยซ้ายเนี่ยครับ อ่ะประสานแข้งกันครับแข้งซ้ายของอาเมียร์ฮอสเซน
โอ้ช่วงปลายยกที่เดินเข้าทำเลยครับอาเมียร์ฮอสเซน ไม่กลัว ขยับมาเตะซ้าย
เต็มแข้งเลยครับ โอ้โหสวยครับแข้งขวาตามด้วยหมัดขวาครับอาเมียร์ฮอสเซนทีไปอีกครับ โอ้ชักจะหลุดครับแข้งของเหนือเมฆ
เหมือนว่าจะจับทางได้แล้วครับอาเมียร์ฮอสเซนครับค่อยๆดูจังหวะค่อยๆดูช่องว่าง ก็ไม่ต้องรีบร้อนครับ ในช่วงปลายยก หมัดยังไม่โดนเอาเตะวืดครับเจอแข้งซ้าย
นี่ครับ หมดยกแรกครับโอ้ช่วงปลายยกเนี่ยครับ นี่ครับจิ้มซ้ายแล้วก็ตามด้วยหมัดขวาครับขณะที่เหนือเมฆสวนได้แข้งขวาแต่หลุดไปครับ
แรกๆมาดีนะครับเหนือเมฆแต่ว่าช่วงปลายยกนี่เป็นทีของอาเมียร์ฮอสเซน นี่ต่างคนต่างตัดล่างนะครับแล้วก็หมัดมาเป็นชุด โอ้ยกสองสามนี่อาจจะต้องเปลี่ยนยุทธวิธีนะครับเหนือเมฆ มาแบบทื่อๆนี่อาเมียร์ฮอสเซนนี่จับทางได้นะครับ ลุยกันต่อเลยครับยกสองครับมาช่องแปดครับฮุกซ้ายไม่โดนครับเหนือเมฆเจอหมัดหนึ่งสองอาเมียร์ฮอสเซน
โอ้โห เตะหลุดอีกแล้วครับเหนือเมฆ โอ้ย ไปสาวหมัดแบบนี้ไม่ได้เปรียบอะครับ
ช่วงของอาเมียร์ฮอสเซนยาวกว่าอยู่แล้วนะครับ อ่ะเดินเข้าไปต้องระวังนะครับเดินไปตรงๆ เอาหลุดครับโอ้ลูกนี้สวยครับ
อ่า ดีครับ อ่าต้องดึงจังหวะดีๆครับเหนือเมฆ วงในตีได้ไหมตีได้ดีครับเหนือเมฆรัดมาตี โอ้ทำได้ดีครับเข่าสองดอกเมื่อสักครู่นะครับเหนือเมฆ
เนี่ยแม่ตัดสินใจมาวงในแล้วครับโอ้โหโดนเหวี่ยงล้มลงไปครับ
โอ้
อ่าไม่เป็นไรครับทีแรกยังไม่ได้ครับทีสองสามเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอ้ โอ้เรี่ยวแรงนี่เหลือเฟือเลยครับอามีฮอสเซนอาครับ เนี่ยครับเตะเขาได้ทีแล้วโดนหมัดสวนนี่ครับ
โอ้ลูกนี้ดีครับได้หมัดซ้าย โอ้แต่กล้าไปก็ไม่ดีนะครับเดี๋ยวไม่ต้องระวังฟันศอกเฉียวไปนิดเดียวครับ โอ้อามีฮอสเซนก็ไม่กลัวแล้วครับแลกเป็นแลกครับ หลุดครับเจอแข้งขวาเหนือเมฆ แหมหลุดหลายหลุดเลยครับอามีฮอสเซน จับซ้ายลำตัว
โอ้ยซ้ายยังไม่ถึงครับเหนือเมฆ จะทำอะไรครับอาเมียร์ฮอสเซนโอ้
เหมือนจะหมุนนะครับเจอยับซ้ายหนึ่งสองเข้าเต็มหน้า
อ่าดีขึ้นครับเหนือเมฆ ชักจะแม่นขึ้นครับ หมัดมา
โอ้ยหมัดแรกแข้งครับอาเมียร์ฮอสเซนนี่ก็มีแข้งซ้ายหน้าตลอด
โอ้โหแลกกันถึงใจจริงๆครับคู่นี้ อยู่ที่จังหวะแล้วครับเนี่ยครับเตะแล้วก็โดนกวาดเททิ้งครับ
อยู่ที่ใจเลยครับตอนนี้เหนือเมฆ เล็กกว่าสั้นกว่าขยับเข้ามาครับเตะขวาต่อยขวา
สวยครับจังหวะสักครู่นี่ครับโอ้แต่อาเมียร์ฮอสเซนก็เอาคืนเหมือนกันครับ รัด วงในไม่มีอะไรครับ
ยังหาจังหวะกันไม่เจอ อาจารย์บุญเลิศ เตือนนะครับอย่าไปเกี่ยวเชือก เดินเข้ามาครับฟันศอกขวาโอ้ยชุดนี้น่ากลัวครับน่ากลัว
เอา อีกแล้วอีกแล้วครับช่วงปลายยกเนี่ยครับเอาต้องมีศอกสวนครับเหนือเมฆ โอ้ไม่ทราบเมื่อสักครู่อะไรกระเด็นพาประเจียดหรือเปล่าครับ
ตีหน้ายักษ์เดินเข้าหาเลยครับเข้ามาโอ้โห
อะไรโอ้โห จะมาม้าดีดกะโหลกครับอาเมียร์ฮอสเซนทำไมนี่
แม่ แต่ที่นี่ไม่ได้เลยครับคือนวมแตะพื้นแล้วก็จะออกอาวุธแบบนี้ไม่ได้ครับ
ใช่ครับถือว่าผิดกติกาครับ
เตะติดบังครับทีบ
เนี่ยถ้าต้องบอกว่า น่าจะเลียนแบบพี่แสนชัยมาแล้วครับม้าดีดกะโหลกของอาเมียร์ฮอสเซนครับ อุ้ยไม้คู่สวยครับ ของเหนือเมฆครับหมัดขวาตามด้วยแข้งขวาครับโอ้ปิดท้ายยกนี้ได้ดีเลยครับ
โอ้โหมีของดีมาฝากนะครับช่วงปลายยกครับของฝากจากอุตรดิตถ์ครับดูภาพช้า เนี่ยช่วงบวกกันไปบวกกันมาเนี่ยโอ้โหนี่มีปักศอกนะครับ เนี่ยหมุนออกมาสวยครับชุดนี้ ออกมาจากมุมอับแล้วก็มาดีดกะโหลกครับทำได้สวยแต่ว่ามันผิดกติกาครับ
ที่ลุมพินีทำไม่ได้นะครับ กติกามวยไทยครับนวมห้ามสัมผัสพื้นครับ
อืมยกสองนี่เห็นได้ชัดนะครับว่าเหนือเมฆนี่อาจจะดีกว่าแล้วครับ
ก็ถ้าพูดกันไกลๆก็ชิงดำแหละครับยกสามครับอ่ะ โอ้โหเสียหลักไปอีกครับเหนือเมฆ
ลุกมาว่ากันต่อ ขยับครับเตะขวาต่อยขวาโอ้แกก็สู้สุดฤทธิ์นะครับอาเมียร์ฮอสเซน
อ่ะ โอ้แข้งขวาดีครับอ่ะซ้ายของอาเมียร์ฮอสเซนสองดอก กละ
แหมเดินยิ้มครับเดินยิ้มเข้าไปครับโอ้โหหวดขวาลูกนี้ดึงจังหวะดี
โอ้กลายเป็นตัวเล็กไล่ต่อยตัวใหญ่ครับอ่ะวงในตีอีกเหนือเมฆรัดมา
แผ่นหลังนี้แดงเป็นปื้นเลยครับอาเมียร์ฮอสเซนครับ
โอ้โห
พลิกแข้งขวาแล้วครับโอ้ระวังระวังระวังมีเมามีเมา
อ้าวเอา เนี่ยครับ โอ้โดนหมัดเหนือเมฆหน้าผากปูดเลยครับ
อย่างว่าแหละครับหมัดของอาเมียร์ฮอสเซนนี่มันยาวกว่าครับมาแล้วครับหนึ่งสองเต็มๆเข้าไปกึ่งหมัดกึ่งศอก โอ้ยเปิดตำรารับแทบไม่ทันเลยครับเหนือเมฆ แหมทีมงานก็เร่งครับเร็ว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 
โอ้ยเมื่อชุดเมื่อโอ้โดนอีกแล้วครับเหนือเมฆเนี่ยครับ เตะแล้วหน้าเปิดหน้าลอยนี่โดนตลอดครับ
โดนบ่อยๆไม่ดีแน่ครับ
โอ้เป็นนักเรียนที่ไม่ดีเลยครับไม่รู้จักจำครับ
อย่างนี้ต้องโดนไม้เรียวครับแฮ่เอาแตกแล้วครับอาเมียร์ฮอสเซนครับ
อ้าว ได้ของฝากจากลับแลซะแล้วครับ
โอ้คิ้วขวาครับเลือดนี่ไหลโกรกเลย
โอ้ยเดี๋ยวทีนี้ก็ต้องเดินรุกไล่แล้วครับอาเมียร์ฮอสเซน โอ้แต่เหนือเมฆก็โดนหมัดอีกแล้วครับ โอ้ขาก็เริ่มปัดไปปัดมาครับ
อ้าวโอ้ยขยับยังไม่ออก แหมเดินมาระวังหน่อยครับอาเมียร์ฮอสเซนครับตอนนี้มีตำหนิซะแล้ว
อ่าถีบสวยครับเหนือเมฆ
โอ้เจอตีเข้าหน้า
แหมหันไปมองนาฬิกาครับอาเมียร์ฮอสเซน โอ้เวลาเนี่ยเหลือเฟือครับอีกร่วมร่วมนาทีครับ
โอ้ดูแล้วมีแผลแตกเริ่มจะเหมือนไม่ค่อยมีความมั่นใจเท่าไหร่ครับ
โอ้ขณะที่เหนือเมฆเองภาษากายก็ดูมั่นใจครับ อ่ะอาเมียร์ฮอสเซนเจอแข้งได้แข้งมาซ้ายมาแข้งหนึ่งครับ
เตะต้องเตะให้ขาดครับ หมูไปเงืองเงืองงานี่เดี๋ยวจะโดนอาเมียร์ฮอสเซนเร่งขึ้นมา แห่ทีมงานบอกแยบไว้แยบไว้ ตำแหน่งแผลมันก็อยู่บริเวณปลายคิ้วเลยครับแต่ว่าเลือดมันออกเยอะ กดมาแบบนี้ทำอะไรไม่ได้ครับโอ้โหซื้อวิชาเลยครับลูกนี้
โอ้เนี่ยครับจุดเปลี่ยนโอ้โอ้
กล้องครับกล้องโอ้โหกระเด็นตกเลย
โอ้ครบสามยกครับโอ้แลกกันเดือดจริงครับ
โอ้โหรสชาติมันมาออกเอาตั้งแต่ช่วงยกสองเลยครับแล้วก็ยกสามก็เตะกันไฟแลบเลยครับจนหมดยก
โอ้เดาไม่ออกเหมือนกันนะครับเพราะว่าก่อนจะมีแผลแตกนี้อาเมียร์ฮอสเซนแกก็ทำได้ดีเนี่ยครับต่อยหมัดครับ จังหวะนี้หมัดขวาเนี่ยครับมีเซแทะแทะเนี่ยครับจังหวะนี้ครับโดนเต็มๆเลยครับ
แต่ก็กัดฟันครับลุกขึ้นมา ลุกเร็วเลยครับ กรรมการเลยไม่นับ
ใช่ครับโชคดีไปครับนี่ครับหมัดขวานี่ขาปัดครับ แล้วแหมไม่แน่ใจว่าไปโดนศอกจังหวะไหนครับอาเมียร์ฮอสเซน
นี้และผลการตัดสินมาแล้วเรียบร้อยเป็นเอกฉันท์ครับ The winner one and only goes to
โอ้กลายเป็นหนุ่มอิหร่านครับอาเมียร์ฮอสเซนดาไมนี่ครับ โอ้ชนะกันแบบสูสี